เมื่อเขมรโปรโมทผ้าขาวม้าแข่งกับไทย แต่ทำไมกลับทำให้เพื่อนบ้านฮากระจาย สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องราวชาวเพื่อนบ้านที่ทำให้เกิดอาการอยากเล่าเนี่ยเอามาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคย วันนี้เป็นอีกเรื่องราวของเพื่อนบ้านจอมเคลมกับอีกหนึ่งเครื่องแต่งกายนะครับ ที่พวกเขาพยายามจะประกาศว่าเป็นขแมร์ original อย่างผ้าขาวม้า ซึ่งสำหรับผ้าขาวม้านะครับ มันเป็นสิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าพวกเขาเนี่ยต้องการจะแข่งหรือว่าขัดขวางประเทศไทยเนี่ยโดยตรง ด้วยการยื่นเรื่องขอขึ้นทะเบียนมรดกโลกต่อยูเนสโกหลังจากที่ไทยเรายื่นได้เพียงไม่ถึงเดือนเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเมื่อจะทำการแข่งขันแบบวัดกันตรงๆกับไทยขนาดนี้ มันก็ต้องมีการโชว์การโปรโมทกันหน่อย และคอลเลกชันล่าสุดที่ออกมาสู่สายตาชาวอาเซียนเหล่านั้น มันออกมาแบบนี้ครับ โอ้โห เป็นไงล่ะครับทุกคน อลังการงานสร้างสมกับเป็นประเทศเจ้าโลกกันเลยหรือเปล่า ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรมากนะครับ พออะไรที่เขาคิดเองเนี่ยไม่ลอกการบ้านเพื่อน มาตรฐานมันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับ ดูๆแล้วเขาก็พยายามจะเล่นใหญ่นะครับ ให้มันดูอลังการ แต่ว่าผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยมันดันกลายเป็นว่ามันเยอะเกินไปมาก ไม่รู้ว่าจะผืนใหญ่อะไรนักหนานะครับ แถมพอเอามา mix กันแล้วเนี่ย มันยังดูไม่ match อีกด้วย แบบว่า acting ไปทางนึง เสื้อผ้าก็ไปทางนึง เครื่องประดับก็ไปอีกทางหนึ่งนะครับ มันก็เลยดูออกมาแนวตลกมากกว่าที่จะสวยงามอลังการ เอาจริงๆ ผมว่าเขาคงเลือกไม่ถูกนะครับ ว่าจะใส่ชุดแบบไทย หรือว่าแบบบนกำแพงอังกอร์ดี สุดท้ายพอครึ่งๆกลางๆ อันนู้นก็จะเอา อันนี้ก็อยากได้ มันก็เลยกลายเป็นว่าเอาทุกอย่างมายำรวมกันจนเละไปหมดอย่างที่เห็นนี่แหละครับ และแน่นอนครับว่าชาวเพื่อนบ้านเมื่อได้เห็นผลงานการออกแบบชุดผ้าขาวม้าเขมรแล้วเนี่ย คอมเมนต์ต่างๆก็หลั่งไหลกันเข้ามาเพียบเลย ลองมาดูกันครับว่าชาวอาเซียนเนี่ยเขาจะว่ายังไงกันบ้าง เริ่มกันที่ชาวเขมรก่อนเลยนะครับ ท่านนี้เข้ามาบอกไว้ว่า ข้อควรทราบก็คือกระทรวงวัฒนธรรมและวิจิตรศิลป์กัมพูชาได้ยื่นแบบฟอร์มขอเสนอชื่อกรามาเขมรต่อยูเนสโกเมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2566 หวังว่าเพื่อนบ้านจะเคารพและไม่ลอกเลียนแบบกรามาอันเป็นเอกลักษณ์ของเรานะครับ นั่นไปละครับ นี่ขนาดยื่นหลังเรานะครับเนี่ยยังมีมาดักคอเราไว้อีก ก่อนที่จะมีคนไทยมาตอบว่า แหกตาดูก่อนนะคะ ของคุณวันที่ 31 มีนาคม 2023 ของไทยวันที่ 1 มีนาคม 2023 เขมรนั่นแหละที่ขอตาม พร้อมกับบอกรายละเอียดการยื่นขอต่อขึ้นทะเบียนยูเนสโกของชาวไทยนะครับผม แล้วก็มีชาวเขมรมาบอกอีกว่า พวกคุณน่ะมันน่าสงสาร เพราะบรรพบุรุษของคุณไม่เคยบอกความจริงกับคุณเลย คุณควรหาหนังสือประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่ไม่ได้เขียนโดยบรรพบุรุษขี้โกหกของคุณมาอ่านนะครับ โอ้โห นี่เป็นคอมเมนต์แนวเขมรแท้แนวกำแพง แนวมิติคู่ขนานของจริงเลยนะครับผม อีกท่านนะครับเป็นชาวเวียดนามเขาเข้ามาบอกว่าไม่มีความสุนทรีอยู่เลย น่าเกลียดมากนะครับ คนไทยอีกท่านเข้ามาบอกว่า ที่มาล่ะ ไม่ใช่กำแพงวัดอีกนะร้อยทั้งร้อยบอกมาจากกำแพงวัดหมด ไม่มีที่อื่นแล้วเหรอนะครับ เอาชาวไทยอีกท่านหนึ่งแล้วกันนะครับ เขาเข้ามาบอกว่า อะไรที่คิดเองมันก็จะออกมาประมาณนี้ ถึงได้ก๊อปปี้ไทยทุกอย่างนะครับ ครับหลังจากที่เราได้ฟังความคิดเห็นของทั้งไทยกัมพูชารวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามกันไปแล้วนะครับ หลายท่านอาจสงสัยว่าไทยเราล่ะเคยทำอะไรเพื่อเป็นการโปรโมทผ้าขาวม้าบ้างหรือเปล่า หรือปล่อยให้ชาวเขมรเนี่ย present อยู่ฝ่ายเดียว ก็ต้องบอกว่าของไทยเราก็มีนะครับ แต่ต้องบอกว่าน่าจะอยู่กันคนละระดับเลยกับชาวเพื่อนบ้าน ถึงแม้ว่าแต่โบราณนานมานะครับ ผ้าขาวม้าเนี่ยในชีวิตประจำวันของคนไทย มันจะถูกใช้ในรูปแบบเป็นผ้าสารพัดประโยชน์นะครับ ทั้งเป็นผ้านุ่งผ้าใช้สอยผ้าเช็ดหน้าอะไรต่างๆ นานานะครับ แต่พอไทยเราเนี่ยเอามาปรับเปลี่ยนประยุกต์ให้เป็นแฟชั่นแล้ว มันก็ออกมาดูดีสวยงาม และก็ดูมีความหลากหลาย เพื่อให้เลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมของแต่ละโอกาสอีกด้วยนะครับ แถมยังมีการโปรโมทผ่านสิ่งที่เรามีอยู่และก็โด่งดังอยู่แล้วเนี่ย อย่างเทศกาลสงกรานต์นะครับ พวกเราก็คงจะเคยได้ยินเตรียมงานสงกรานต์เมษาผ้าขาวม้าครองโลกกันมาบ้างแล้วนะครับ เรียกว่าในด้านการโปรโมทนั้น ประเทศไทยเราเนี่ยชนะขาดโดยที่ไม่ต้องออกมาพยายามทำอะไร เสลอให้ชาวบ้านชาวช่องเขาตลกขบขัน หัวเราะเยาะเย้ยกันแบบนี้นะครับผม แต่ถึงแม้ว่าเราจะกินขาดในทุกๆด้านนะครับ ไม่ว่าจะการดีไซน์แล้วก็การโปรโมทเนี่ย แต่ผมก็แอบกังวลอยู่นะว่า การที่เขมรเนี่ยก็ยื่นขอขึ้นทะเบียนต่อยูเนสโกเหมือนกัน ทิศทางการตัดสินใจขององค์กรยูเนสโกนั้นจะเป็นยังไง จะออกมาในแบบที่ว่าเป็นวัฒนธรรมร่วมหรือเปล่านะครับ เพราะว่ายูเนสโกเนี่ยเขาเน้นไปที่การอนุรักษ์อยู่แล้วนะครับ แค่มันยังคงอยู่ก็อาจจะเพียงพอ และการให้ขึ้นทะเบียนร่วมกัน มันก็น่าจะตอบโจทย์ข้อนี้อยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าหากท่านใดมีความรู้หรือว่าข้อมูลที่เกี่ยวกับเกณฑ์การตัดสินใจของยูเนสโกเนี่ยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ เพราะผมเชื่อว่านอกจากตัวผมเองแล้วเนี่ยหลายๆคนก็คงจะมีความสงสัยแล้วก็กังวลในส่วนนี้เหมือนกัน เพราะผมคิดว่ามันน่ากังวลไม่น้อยเลยครับสำหรับความเป็นไปได้ในเรื่องนี้นะครับ เพราะมันจะเท่ากับว่ากัมพูชาเนี่ยเขาจะเกาะกระแสที่ไทยเราสร้างมาเนี่ยได้สำเร็จนะครับ และที่สำคัญเราก็คงได้เห็นแล้วว่าพวกกองทัพเคมออนไลน์นั้นได้เอามาประกาศความเป็น original เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะยื่นขอหลังจากเราก็ตาม แล้วนอกจากที่มันจะเป็นการมาแบ่งตลาดในส่วนนี้ออกไปนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่มันจะตามมาแน่ๆก็คือ เขาจะเอากลับมาเคลมแล้วก็สร้างความน่ารำคาญให้กับคนไทยนี่แหละครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกนำมาเล่าในวันนี้ ทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ก็ขอฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการสนับสนุนค่าเล่าแบบไม่เอาโซดากันด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับทุกๆท่าน